ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า ให้อาหาร Brainrot จับ Brainrot และให้อาหารน่ะนั่นแหละ ผมก็ไปฟาร์มมานะ จนไม่สิไปขอเพื่อนสิ ใช่ นี่ผมมีมาเตล แล้วก็ยีราฟอุดิดิดุนนะประมาณนี้ ส่วนพวกนี้จะเป็นมูนเมลอนนะ ผมเก็บเอาไว้ให้มันลูกใหญ่ แตงโมเย็นทองคำที่ได้รับการเก็บเกี่ยว ปืบ ติดเดียว ปึ๊บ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  ให้ไปเลย ปืบ QD QD อู้อู้โอ้วันนึกว่าตาลาเล่โลตาลาล่า อ้าว ระดับ10ระดับ14เลย โอ้อยากได้ตัวเนี้ย อู้แล้วว่ากาซาตูโน่ซาตูนิต้า ง่ายมาก ปืบ โอ้โห นี่ของใครนี่ แต่ผมเทพกว่า อู้อันนี้เทพ นี่เทพกว่าของผมแน่นอน นี่ของผมนะ มีมาเตล มาเตล มาเฮล แล้วก็มีอันที่สองแล้ว นี่ เอามาใส่เลย
La vacca Saturno Saturnita.
กระวากาซาตูโนซาตูนิตา โอ้ ก็คืออะไร ไม่ธรรมดา โอเค เก็บ แตงโมเพชรเหรอ อันนี้ก็จะให้เยอะนะ ให้นิดเดียว กระติดเดียว เนี่ย คน โอ้โห ตัวคูณ2ระดับ10ต้องการ QD อันนี้ยังไหว อัปเกรดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ST แล้ว ST แล้วไม่เหลือ5แล้ว โห มันลดไปเยอะมาก แล้วก็ฟุต ให้ อูดัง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 ดุนมา โอ้ อู้ แตงโมแห่งความว่างเปล่า ปึ๊บ ให้ทีตัวใหญ่เลย ปึ๊บ ให้กล้วยไป อูดังดังดังดุ้ง แตงโมมันติดอย่าง ไม่ติดเลย ได้ไง ปึ๊บ นี่ตัวใหญ่ โอ้ อันนี้เป็นแตงโมสดใส ยู เยโรฟาเซเรเท มังกร นำเยโรฟาเซเรเท เก็บเกี่ยวดราก้อนฟรุต นี่ อันนี้เป็นร้านขายสถานะ อ้อไม่ติด ไม่มีอะไรเลย มันติดซ้ำกันได้นะทุกคน ติดซ้ำกันได้นะ ผมยังไม่รู้หรอก ไม่รู้ว่ามันติดซ้ำกันได้ไหม อู้ แตงโมสดใส นี่เก็บมาเลย แตงโมสดใส ปึ๊บ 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 เมื่อไหร่มาเต้วผมจะเต็มเนี่ย มันไม่เต็มสักทีเนี่ย ไปหาขอคนอื่นดีกว่า อู้ แต่ยังไม่ลูกใหญ่ ต้องหาคนที่มันเต็มที่แล้วอะ ที่ผลไม้มันโตเต็มที่ สูงสุดอะ ผลไม้อันสูงสุดก็มีอันนี้แหละ อู้ นี่ไง นี่ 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 เราพิมพ์เลย เย้ แมวเมามานะ นะ เซง เดนวี เราได้แล้ว นี่ กลับไปที่บ้าน ให้เลย ไป โอ้ ตัวใหญ่มาก ปึ๊บ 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 แตงโมสดใส กินไปเลย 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 ฉันให้นายหมดทุกอย่าง ไป งำ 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 งำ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 ชีวิตนี้มีแต่ให้อาหาร brainrot สมองเราจะเน่า เพราะพวกมัน เราก็เลยต้องให้อาหารพวกมันเพื่อหยุดยั้ง ไม่ให้มันทำลายสมองของพวกเรา โอเค เก็บไปเรื่อยๆ moon melon ตรงนี้มี dragon โอ้โห อะไรเนี่ยข้าวโพด เอ้ยไม่ใช่ สับปะรด เออใช่ข้าวโพดข้าวโพด โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย ดงสับปะรดอีกแหละ ปึ๊บ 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 dragon fruit มันให้เกือบเท่าๆกับอันนี้เลย เกือบกับไอ moon melon เลย ปึ๊บ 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 ดัง โอ้ยมืด ไอ้เจ้ามาเต้ โอ้ย ให้ตัวอื่นบ้างดีกว่า นม นำ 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 โอ้โห ลองเก็บอันนี้มาให้ยีราฟาเซเลเท่ดู ตัวใหญ่มาก ปึ๊บ ปึ๊บ จากนั้นเราก็อัปเกรดยีราฟาเซเลเท่ให้ถึงมาเตลก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย ปึ๊บ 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 โอเค แต่ moon melon ปึ๊บ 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 เมื่อไหร่จะเต็มเนี่ย ปึ๊บ โอ้เดี๋ยวไปให้เราว่ากาสตูโนสตูนิต้าด้วย เก็บไปให้แล้วว่า ปึ๊บ ฮะ อือ อุดิดิดุนก่อนหนึ่งกล้วยมา บอกเลยให้ทีอิ่ม นี่กลายเป็นตาลาเลโลตาลาล่าแล้ว อันนี้ก็ยีราฟาเซเลเท่นี่มาเลย ตาลาเล่กินเยอะ แต่มาเตลกินเยอะกว่า ปึ๊บ กลายเป็นดีดีดีดุนทำไมมันเป็นเพชรเนี่ย ให้เงินเยอะมาก ปึ๊บ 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 อ้าว เฮ้ย เก็บเงินไปเก็บเงินมา ได้มา6 เอสเทเลียนเฉย ทีนี้ให้อุดีดีดุน ปึ๊บ ปึ๊บ ในกระเป๋ามีไหม ไม่มี โอเค ไหน หนึ่งสต็อก หนึ่งสต็อก อ๋อ ส่วนใหญ่อันนี้จะมาขายใช่ไหมเนี่ย อู้ อู้ เวก สถานะเวก เอามา นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปฉีดให้กับตัวมาเตล อ้าว อ่าฮะ นี่ไง ฉีดให้อะไร มาเตล ใช่เหรอ ใช่เหรอ มาเตลโดนฉีดไปแล้วใช่ไหม มีบ่อน้ำพุกับอันนี้อยู่ ไปใส่ ปึ๊บ บ่อปลา กับรูปปั้น ปึ๊บ เก็บมูนเมลอนมา เอาไปให้อุดิดินดุนดุน แตงโมเย็นทอง ปึ๊บ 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 โอเค ดึบ อู้ แตงโม มันเริ่มยักษ์ขึ้นอะ งั้นเก็บแค่พวกนี้ไป ปึ๊บ ปึ๊บ ไหน อู้ อุดินดินดินดุน อุดินดินดินก้นดำ ไป ไป ลงได้มันระดับตำนานเลย อุดิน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 ดุน มาดิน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 ดุน ลากาเลนาซิโอลา ลากาเลนาซิโอลา โอ้ ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้ย โอ้ กาลามาลาม กาลามาลาม แอนมาดุนดุน กาลามาลาม กาลามาลาม แอนมาดุนดุน ดุนดุน กาลามาลาม เอาเดี๋ยวดุนไว้ตรงนี้ โอเค ในบ้านเราก็มีแต่ตัวที่ไม่เกินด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 ุนนะ มันติดง่ายมากเลยอะ ไอ้พวกแตงโมเนี่ย โอเค เอามาให้ยีราฟ ให้ยีราฟกิน แล้วก็ให้เจ้าดิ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 ดุนปกติ โอ้กลายเป็นยีราฟาเซเลสเชียลซะแล้ว ยีราฟาเซเลสเชียล แล้วก็ดูใน shop หน่อย ไม่มีอะไรเลย ในนี้ โอ้ ก็ไม่มี ปึ๊บ ปึ๊บ 800แล้ว ปึ๊บ อัพเลย อัพ ยังไม่ถึงขั้นสูงสุดอีกหรือ นี่ มูนเมลอน ให้ดีใหญ่แน่นอน มันเป็น มูนเมลอนเนี่ย ผมรู้ว่ามันออกง่าย เฮ้ย อะไรอะปลาตะปิม โห ว้าว มูนเมลอนนี่ เขามีมูนเมลอนนะ อุ้ย ทำไมตรงนี้มันโล่งอะ น่าจะไม่มีใครอยู่ใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่ เจอ เขาหน่อย โอ้โห เขาให้ที กลายเป็นบอมบีกุสบีกุสดับบีกุสเลย ระดับตำนานใช่ไหม อ๋อ ผมรู้แล้ว จากยีราฟเชอร์ฟาก็จะกลายเป็น บรีกุสติกุสดาบีกุส นี่จ้ะ Thank you เพื่อน ปึ๊บปึ๊บ นี่เลย ปึ๊บปึ๊บ มาเตโอ ตรงนี้ก็ปล่อยให้มันหัวลิ้นใหญ่ไป ดีแล้ว เมื่อไหร่มันจะเต็มสักทีเนี่ย อัปเกรดขั้นที่5 เฮ้ย ไม่ใช่ ขั้นที่15นี่เอาไปเลยมาเตล ฉันรู้สึกว่านายกินเยอะมาก นายอ้วนแล้วมา แต่ว่าเมื่อไหร่นายจะอิ่ม แล้วก็แปลงร่างเป็นตัวอื่นให้ข้าเนี่ย หรือว่านายเป็น ตัวที่ร่างเต็มแล้ว ฉันคิดว่านายไม่น่านะ ไม่เหมือนเลย ระเบิดบอมบัดดีโลคอกโคดีโล อู้มาเตล Please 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 เนี่ยเพื่อนขอนี้ขอนี้ เอามามามา นี่นี่นี่เอาอันนี้เอาอันนี้เนี่ยอยากได้เนี่ย ก็ได้ก็ได้เขาไม่ให้ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห thank you เพื่อนในใจดีมาก ปืบ เต็มยัง ยังไม่เต็มอีก อุ้ยอุดัง อุดังยังดังย่น ดังย่น กิน กินเข้าไป กลายเป็นยีราฟ ฟ้าเซเลเทเดี๋ยวนี้ ยีราฟฟ้าเซเลเท ฉันรู้ว่านายกินเยอะเพื่อน เจ้ามาเต้เขากินเยอะมากเลยนะ โอ้ อีกแล้วเนี่ย ตกใจข้าวโพดเนี่ย นี่ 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค โอ้ เมลอน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมื่อไหร่นายจะกลายเป็นบีบริกุสบิกุสดับบิกุสสักที เฮ้ย ฉันให้อาหารนายกับมาเต้ เยอะมาก เพราะฉะนั้น ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ดูใหญ่แล้ว โอ้โหใหญ่มาก ปึ๊บ ดากอนฟุส จากดากอนฟุสจะกลายเป็น ปาตาปิม โอ้นี่ไงบรีบรีกุสบรีกุสดาบรีกุส ชึกชึง ปึ๊บ เก็บเงินมา เงิน อือหือ อือหือ เดี๋ยวรอให้มันเยอะๆ ทำไมสถานะมันมาเวอร์จัง มาเตโอคนนั้นเขาเหมือนผมเลย ปึ๊บ จากมาเตโอจะกลายเป็นตัวอะไรนะ อยากรู้มาก มูนเมลอน จึ๊บ จึ๊บ ผมคิดว่าจากมาเตโอกลายเป็นกะลามาลัมนะ คนคิดเหมือนผมไหม มา ลองดู คึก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  อ่ะ คึกคึก คึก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  เมื่อไหร่ เขาจะโตเต็มที่สักทีเนี่ย โอทีเหรอ อันนี้เพิ่งจะ ST เอง อึ๊บ เต็มยัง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  ยัง รีบๆออกผล ปึ๊บปึ๊บโอเค ยำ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  ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอ้ให้มันเราก็ได้เงินด้วย ให้อาหารก็ได้เงินด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 เราสามารถเก็บขายได้ในที่สุดมันก็สูงสุด นี่สูงสุดออกมาเป็นก็มูนเมลอนเหมือนเดิมอ่ะ มันมีอะไรเปลี่ยน ลองดูไกลๆอ๋อมันลูกใหญ่ขึ้นใช่เปล่า หรือเปล่า ปึ๊บ แล้วยิ่งทำก็ยิ่งได้เงิน มูนเมลอน สูงสุดระดับสูงสุด นี่เลย สูงสุดจะให้มาเตโอเรากินได้แค่ไหนกันเชียว นี่ผมเล่นแค่วันแรกนะเนี่ย ยังมีของอย่างเทพ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะหรือนี่ดิ เอา นี่ไปให้เขาดีไหม เอาไป ชึบ เอาไปสิ โอเค เอาไปไปไป มันให้ไม่ได้อะมันให้สัตว์เลี้ยงเลยไม่ได้อะ เราก็เป็นคนใจดีด้วยอะสิ อู้อู้ว้าว ว้าว โอเค ผมได้แล้ว นี่ เอามาแทนที่กับตัวอะไรดี มาแทนที่กับตัวนี้แล้วกัน ปิดดีโดแล้วเป่าคาถา นี่เลยส่วนนายก็ bye bye เจอกันชาติหน้า ชึกชึง QT เลย มันไม่มี LST เหรอ เฮ้ยแต่อุดิดิดุนขายดีนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ให้มาเตโอ ปึ๊บ เต็มยัง ยังอีก นี่แล้วต้องใช้แผนการ ลูกใหญ่ ปืบ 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 มาเตโอ เมื่อไหร่นายจะอิ่มแล้วก็มาเป็นลูกน้องให้ฉัน โอเค มูนเมลอนเหรอ ปึ๊บ มูนเมลอน ปึ๊บ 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 นี่เลย ปั๊มเงินนะ ที่การปั๊มเงิน นี่แหละ ปึ๊บ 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 โอเค ปึ๊บ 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 โอ้โห โอเค โอเคนะครับ ก็พอแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะต่อ EP 2 นะ ก็ขอบคุณครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ